เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมึงหึหึหึอะไรมึงหึหึหึดึงหูหลุดเลยดึงหูหลุดเลยกระชากหัวนมหลุดเลยนะช็อตนี้ เฮ้ยรังเกียจเหรอหึทำหน้าเหมือนรังเกียจหึหึเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมฮะมาต่อเอ้ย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 ชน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 โอ้โหถึงกับล้มกันเลย ขำอะไรอื้อขำอะไรหึตลกแล้วนี่ครับกระซากไส้ออกมาเลยนะเดี๋ยวเอามาทอดกินคืนนี้ ฮัลโหลวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Assassin's Creed Syndicate นะครับก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้เล่นฟรีไม่นานเราสามารถไปโหลดได้เลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วแต่ว่าเราจะมาเล่นย้อนหลังกันอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะครับเรามาเริ่มจากศูนย์ก่อนเลยละกันโอเคเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยว่าเป็นยังไง อ่าตอนนี้เข้าเกมมานะครับเราจะได้ตัวเป็นผู้ชายใช่ไหม ไงต่อ เนื้อเรื่องล่ะเนื้อเรื่อง สงสัยเนื้อเรื่องจะเล่นไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ตอนนี้ Ferris Iron Work อ่ะอ่านไม่ทัน อ่าตอนนี้เราเล่นเป็น นักล่า
The iron ship's from here.
นะครับ
The Templar running things is Rupert Ferris and our target one.
The Iron Ship from here ไม่น่าอ่านทันนะเอาเป็น ว่า
Target two is Sir David Brewster,
มองตาก็รู้ใจนะครับมองภาพก็รู้
who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war.
เรื่องแล้วกัน <laughs> เอ เกมพวกนี้เราดูภาพก็รู้แล้วไม่ต้องอ่านแปลออกหรอกใช่ไหม จริงๆแปลออกได้ก็ดีแต่ผมแปลไม่ออกนะครับแล้วก็ใครแปลออกก็อ่านไปนะ
Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Frye twins.
อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเพื่อนกัน
See them nightly at Covent Garden.
นะครับน่าจะเป็นนักล่าคู่หูนักล่านะครับชายกับหญิง อ่ามาดูซิว่ายังไง ต่อ
George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered.
จอร์จ honestly จริงๆ นะ ไอ
And I've got all I need right here.
นี่ครับสิ่งที่ฉันต้องการนะครับอยู่ตรง
Regards to Ferris.
นี้แล้วประมาณ
Chat later, George. We've a train to catch.
ว่า มีแค่มีดไว้ฆ่าก็พอ ประมาณนี้อ่าแล้วตอนนี้เพื่อนคนนี้ก็ถูกทิ้งแล้วนะครับ ถูกทิ้งแล้วดูแล้วเราคงจะต้องเล่นเป็นคนถูกทิ้งหรือ เปล่า
The years have not been kind.
หรือ
Evie Fry, where do you get it?
สองคนนี้
The same place as you, Jacob.
ที่เดียวกับคุณนั่นแหละเจคอบ อ่าอ่านได้บางคำอ่านทันแค่บางคำ ต้องไปฝึก skill ภาษาอังกฤษเพิ่มละ ขอให้สนุกนะ
Don't die.
อย่าตายล่ะอ่าไปแล้วอู้ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาครับตอนนี้พระเอกของเราก็ได้เข้ามาในกระจก เตรียมจะลอบสังหารแล้ว ยังไงต่อยังไงต่อ อ๋อเสียงร้องนะครับ Scream Pain
How long does he intend to go on like this? He's disrupting the other workers. Shut his trap.
อีกนานไหมจะทำแบบนี้มารบกวนคนงานคนอื่น
Get the machine fixed.
นะ
Send me some laudanum for my head.
เอ อปวดหัวเลยอะไรอย่างงี้
Coming right up.
เดี๋ยวกูมาแล้วพระเอกเราครับบอกว่าเดี๋ยวกูมาแล้วนะครับกูจะไปฆ่ามึงแล้วรอก่อนประมาณนี้อ่าโอเคครับตอนนี้เราเล่นเป็นตัวชื่อเฟอริสเอ้ยไม่ใช่เฟอริสเป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องไปฆ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ามาดูกันกด C กดปุ่ม C ครับเพื่อแปลงเป็นเอ่อใส่หมวกแปลงเป็นนักล่านะครับกดชิปวิ่งอ่าเดี๋ยวนะ C เราขอลองอาวุธหน่อยนะครับคลิกขวาปึ๊บอุ้ยอ๋อไม่เป็นไรวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเด็กมันโหดจังวะเฮ้ยไหนลองใหม่ดิลองใหม่ดิเฮ้ยหนีว่ะเฮ้ยน้องมียุงติดกางเกงยุงกัดกางเกงอยู่เออเอ้ยไม่ตายว่ะอะไรแล้วเนี่ยนะมีดมีประโยชน์ไหมเนี่ยฮะขนาดฆ่าคนงานยังไม่ตายเลยนะเขาบอกว่าทำไมต้องอยากฆ่าฉันผมขอลองก่อนนะว่าทำอะไรได้บ้างกดอะไรปุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยเออเออโอเคครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้บ้างงั้นเราไปเป้าหมายก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งนอกเรื่องแล้วกันเดี๋ยวจะไม่จบนะคลิปนี้โอเคกดชิปเพื่อวิ่งแล้วก็โดด spacebar โดดอึ๊บอ่าไปเรื่อยไปเรื่อยเลยเดี๋ยวนะเอ่อไงต่อไปไหนวะเนี่ยไปตรงสีเขียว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 อยู่ตรงนู้นโดดลงไปเลยโดดไปดิกด E drop กด E ลงไปกด C กด C ปีนขึ้นอ่าเราเราลงครับเราลงอย่างเดียวก่อนตอนนี้เป้าหมายเราอยู่ด้านล่างลงเอ้าลงมาดิครับเอ้าลงมาดิลงไปลงไปอ๋อเป็นไงยังไงต่อเออตอนนี้ก็ reach นะครับถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยประตูล็อกว่ะเฮ้ยมึงทำอะไรวะคิดว่ามึงทำอะไรอยู่เนี่ยหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย
Locked.
อ่า
No one goes in or out, lest there's a problem.
I halt the machines. That door opens and I have my route to Ferris.
ฉันหวังว่าประตูนั้นจะเปิดหรือเปล่าอ่ากดกดชิปนะครับเพื่อกดชิปค้างไว้เราจะ free run นะครับหรือว่าวิ่งไปฟรีๆนั่นเอง <laughs> ใช่เปล่าอ่าเราทำการเปิดนี่นะเป้าหมายเราอยู่นี้อ่ะกดเปิดปุ๊บกดปิดมั้งอย่างเงี้ย
Always work on the fly.
Always walk always walk on fire โอเค ตอนนี้เป้าหมายเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างบนเราก็ไปต่อกดชิปเพื่อ free run หรือวิ่งแบบ ผาดโผน หรือเปล่า spacebar ปีนขึ้นไปดิ ปีนขึ้นไป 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 โอ้โห โคตรโหดเลยปีนไม้แบบนี้ได้ด้วย อ่า เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้นแล้ว ไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย จากนั้นเราก็ ทำการปิดอีกรอบนึง เป็นไงครับ ปิดอีกรอบนึงแล้วอะไรเกิดขึ้น ยังมีอีก ยังมีอีกว่ะ ยังมีอีก อ่าอันสุดท้ายแล้วแหละ เลยเลยเลยโอ้โหวิ่งอ๋ออ๋ออ๋อวิ่งเร็วเกิน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  อ่าค่อยๆเดิน อ่า กด E นะครับ เพื่อปิดอีกรอบนึง เป็นไงครับ แวบเกิดอะไรขึ้น เอาแล้วเครื่องมีปัญหาครับตอนนี้คนงานมาดูแล้วเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะทำไมพวกมึงไม่ทำงาน
What's all this? Which one of you is responsible?
ใคร ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ เขาบอกใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ โอ้โหเราก็โดดฆ่าพูดมากน่ารำคาญนะครับ
The sanitary inspector.
เอาแล้วตายแล้วไงต่อ
This man is dead.
You're the dead man! Run along home.
มึงเป็นคนตายแล้ว มึงตายอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมึงก็ตาย อ่า ด่าเรานะครับ ก็ต้องซัดเลยครับ ด่าแบบนี้อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเห็น skill รัวๆอย่างนี้ผมไม่ได้กดอะไร เฮ้ย กดอะไร กด E นะครับ ป้องกัน แล้วก็ซัดต่อ อ่า โอเคอ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ อุ้ยป้องกัน ยังไง ยังไงอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหสะบัดหัว ดึงหูหลุดเลยเมื่อกี้ โอ้ แขนหัก อ่า อีกตัว อีกตัว มาดิ มาดิ มัน อุ้ย โดนฟัน กด spacebar ครับ เพื่อเอาการ์ดเขาออกนะครับ เวลาเขาตั้งรับ โอเค โห ขโมยตังค์ด้วย ขโมยตังค์ก่อนฆ่าซะหน่อย ล้วงกระเป๋าไปทีนึง เอ๊ตอนนี้เป้าหมายเราก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ไปอยู่นู่น เฮ้ย เก็บมีดไม่ได้เหรอ ตอนแรกเอามีดไปปา เอ่อ ไปปาเด็กหมดแล้วครับ กด E ครับ เพื่อยก ยกแล้วไงต่อ ยกนะครับ แล้วก็ เอ่อ พาเขาไปนอนหน่อยนะครับ หลังจากที่เขา ได้ต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อยครับ เราก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะเออนอนนี่แล้วกันนะ เดี๋ยวจะเหงา เอาเพื่อนมาอีกสองคน อีกสองคน อ่า ตอนนี้เราก็จะให้เขาถามกันก่อนนะว่า ว่าใครจะนอนข้างบนข้างล่างนะครับ เออ เดี๋ยวกูนอนข้างบนแล้วกัน อ่า แล้วก็เขานอนข้างบนนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ส่งลงอย่างนุ่มนวลนะครับ แบบนี้หลับฝันดีแน่นอน อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เออมาแล้วก็พาไปวิ่งได้ปะ วิ่งได้วิ่งได้อยู่ อ๋อจะนอนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่นอนตรงนี้ไอ้พวกนี้มันนอนกลนอ่าเราก็ต้องย้ายที่ให้เขาหน่อยนะครับ เอาเป็นอ่ามุมนี้แล้วกันอ่าเสียงน่าจะไปไม่ถึงนะครับ เย้เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นโอ้โห เขาสู้เสร็จก็ต้องพาเขาเขาพักพักหน่อย อะไรครับเนี่ยฮะ เฮ้ยรังเกียจเหรอทำหน้าเหมือนรังเกียจเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมฮะเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม โอ้ไม่มีใครเอาเลยตัดสักทีได้ไหมเนี่ยฮะ I'm not gonna fight you เขาบอกฉันไม่ได้จะสู้กับคุณบอกประมาณนี้นะครับ อย่าฆ่าฉัน อย่าขอร้องอ่ะอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน เราไม่สามารถโจมตี คนในเมืองได้เลยนะครับผมพยายามจะลองโจมตีหลายรอบแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เปิดประตูใหญ่ ปึ๊บอ่าจะเห็นไอ้ขี้โม้คนหนึ่งเดินไม่ใช่เดินครับยืนโม้อยู่
Coming.
เฟอริสฉันกำลังมาหาเฟอริสเป็นเป้าหมายของเราที่เราจะต้องเด็ดหัวเขา
Time to head for higher ground.
เราต้องเอ่อ เขาบอกถึงเวลาที่เราต้องไปที่สูงขึ้น อ่ะฮะเป็นไงต่อ ปีนไปเรื่อยปีนไปเรื่อย เฮ้ยทำไรอ่ะให้ช่วยไหม เราก็ที่บอกนะครับเราต้องเป็นคนดีเราต้องไปช่วยเขาหน่อยทำอะไรกันเฮ้ยให้ช่วยเปล่าให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมอืมซัดไม่ได้ซัดไม่ได้อีกแสงเป็ด ก็ช่วยโบกซะหน่อยอ่าเราปีนไปคงเป็นทางนี้แหละไม่น่าพลาด เฮ้ย ไป ไงต่อ ยังไง อ่านี่นะครับที่หมายเราก็ทำการมองก่อนอู้จะล่วงจะล่วง กด Shift W E Shift W E แล้วไงต่อ ไปแล้ววูบ ไปแล้วเป้าหมายของเราอันเนี้ยซัดได้ครับโดดซัดเลย Enemy who can see you will become suspicious ไม่รู้อ่านถูกป่ะ If you stay in their line on sight they will become aggressive and attack. Move behind cover to lost enemies. They will investigate your last known position. อ่าประมาณว่า ถ้า ไอ้วงวงเนี้ย ประมาณว่าถ้าวงสีเหลืองเนี่ยเต็มเมื่อไหร่มันจะเข้ามาบวกเรานะครับแล้วก็เราสามารถหลบหลังพวกสิ่งของตู้อะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วมันจะตามเราไม่ทันประมาณนี้ อ่าเราไม่หลบอยู่แล้วครับอันสุดท้ายเราไม่ต้องทำครับกด E นะครับอ่าพาเขาไปนอนอีกสักรอบนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วหุ้ยอะไรอะไรอะไรมึงหึหึหึอะไรมึงหึหึหึดึงหูหลุดเลยดึงหูหลุดเลยกระชากหัวนมหลุดเลยนะช็อตนี้เฮ้ อะไรอะไรใครจะเอาใครจะเอาใครจะเอาเอาหัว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 อ่าหยอกเฉยหยอกเฉยนะครับ ตอนนี้เราก็ มาต่อเอ้ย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 ชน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 โอ้โหถึงกับล้มกันเลย ขำอะไรขำอะไรหึตลกแล้วนี่ครับกระซากไส้ออกมาเลยนะเดี๋ยวเอามาทอดกินคืนนี้เอาซุดซุดซุดไงต่อเหยียบขอเหยียบซะหน่อย กด E เพื่อรูทอ๋อสามารถโดของได้ด้วย โดของได้มาสามยูโร อ่าโอเค ไปเรื่อยไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยเฮ้ยอะไรอะไร please อะไรต้องการอะไร ต้องการอะไรน้องไอ้หนูต้องการอะไร ฮะฮะต้องการอะไรขึ้นรถไฟเหรออ่ะได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยขึ้นรถไฟเอาไหมขึ้นรถไฟไหม โอ้โหชนน้องเขาร้องอ้ออ้อเหมือนจะฟินนะครับอ่ะ มาต่อกันที่เป้าหมายโอ้โหดิบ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 รวดเร็วรวดเร็ววันนี้มันอย่างรวดเร็วเฮ้ยอะไรอืมอย่าเอาแต่พูดอย่าเอาแต่พูด นี่โหถึงกับวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมสองตัว เฮ้ยโอ้โอ้ซัดซัดเอาโอ้โอ้โอ้ยับยับยับเฮ้ยข้างหลังเฮ้ยเอาดิเอาดิให้ลุ่มเลยมาดิหมาหมู่อะไรพวกเอ้ยกด E ป้องกัน โอ้โหเลือดเราเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยจนฟันไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย โอ้โอ้มีอยู่ท่าเดียวปะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยมาดิมาดิมาดิให้ฟันเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักอ๋อ อ๋อเจ็บ ยังไง E อืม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 โอ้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 ดึงหูหลุดทำไมท่ามันโหดจังวะ เออโดดเตะอ๋อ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 บล็อกเหรอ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 หัวโขกไปดิเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรรุนแรงอะช็อตเมื่อกี้ โอเคตอนนี้เราทำการโดของเขาก่อนกด E ค้างนะครับมันจะโดของ กด E เฉยๆจะเป็นการยก อ่าลองกด นี้สิ ยกหน่อยเออเดี๋ยวเหงานะ ไปนอนเอออยู่กับเพื่อนหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำไมบางนุ่มนวลอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเออเป็นนักฆ่านะครับจะมานุ่มนวลแบบนี้ได้ไง หืม นักฆ่านักฆ่านอนด้วยกันอ่า เออโอ้โหนอนดมแบบนอนดมไข่ด้วยนะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โอ เคครับเราก็มาต่อกันอย่าไปเสียเวลาเยอะ ไหนดูสิ ทำการเปิด เออดึงโซ่ลงนะครับเพื่อ เปิดประตู จากนั้น เอาแล้วอาจจะยากขึ้นหรือเปล่า น่าจะยากขึ้นนะเนี่ยแบบนี้ กด C คือการหมอบนะครับการย่อง ย่องเอ่อ make you harder to detect and allow you to move faster อ่าทำให้ เราเจอ ผู้ต่อสู้นะครับศัตรูจะเจอเรายากขึ้นนะครับ The stealth ring show enemies above and below you อ่าไอวงกลมเนี่ยครับจะเป็นเป็น ตัวบอกนะครับว่าอ่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับไม่ว่าจะบนหรือข้างล่าง From behind cover hold to aim then press to throw knife ก็คือว่า เอ่อกดคลิกขวาค้างไว้จากนั้น จากนั้นกดคลิกซ้ายมันก็จะปามีดให้เราอ่าเราทดสอบเลยกันอ่า headshot ไปดีโอ้โหหลับเลยครับทีเดียวเท่านั้นพอ เราไม่องไม่แอบเลยนะไม่ยงไม่ย่อเลยอ่าได้ทำการโดมีดมาหนึ่งอันกับอีกสามยูโร อ่าอ่าหมอบหน่อยครับเขาให้หมอบ ปุ๊บว้าเป็นไง วิ่งไปวิ่งไป ไอ้หนู อ้าว นี่ครับ เราเจอเด็กไม่ทำงานคนหนึ่งแล้วไป ไปทำงาน อ้าว ไม่ทำงานอ่ะ สงสัยจะดื้อ ต่อ เออ ไปสีเขียวนะ ไม่รอช้า เอาดิ ต้องบวกให้หมด บวกให้หมด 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 โอ้โห เจ็บว่ะ เจ็บ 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 อืม เออ เออ ล็อก ล็อกหลบ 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 โอ้โห เตะ <laughs> เตะหัวเข่าเลยอ่ะ อ่า อย่าลืมนะครับ เราต้องทำการเก็บกวาดซากให้หมด ไม่ว่าจะ สาม ยูโร หรือ หนึ่ง ยูโร หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยูโร เราก็ต้องเก็บมา นะครับ เราไม่รู้ว่าจะต้องไปใช้อีกทีตอนหลังหรือเปล่า อ่า กด space bar เพื่อปีนขึ้น อุ้ย มีสัญญาณบอกนะครับว่ามีศัตรูอยู่ เราเอาไงดี เออ เดี๋ยวซ่อมไฟให้แป๊บนึงแล้วกัน อ่ะ ซ่อมไฟให้กุ๊กกุ๊กกักกักกุ๊กกุ๊กกักกักกุ๊กกุ๊ก อ่า ซ่อมไฟเรียบร้อยนะครับ มาดิ เอาดิ ทำ อุ้ย อุ้ย มันมีปืน โอ้โห มันมีปืน เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เล่นปืนเหรอ เล่นปืนเหรอ เอาดิ อืม มาดึงหูหลุดเลย ต้องสั่งสอนนะครับ เวลาใคร โอ้โห วิญญาณออกจากร่างเลยว่ะ ดูดิ เอิม อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่บั๊กของเกมใช่ไหม อ่า แล้วก็เก็บของ โอ้โห เมื่อกี้มันมีปืนด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ เป้าหมายเราอยู่ไหน เป้าหมายเราอยู่นู่น โดดไป โดดไป ปึ๊บ ไปดิ ปีนไป โดดไป โดดไปดิ เอ้า เอ้า ไม่ถึงเหรอ ไปนู่น ไปนู่น โดดไม่ถึงว่ะ เฮ้ย เหมือนมีใคร อุ้ยอุ้ยทุบเด็กเหรอ ไม่ได้นะครับ เราเป็นนักฆ่าแบบว่ารักฟ้าฝ่ายดีนะครับ มันก็ต้องโดน ต้องโดน ต้องโดน
Mister Ferris rewards forced
อ้าว ทำอะไรไม่ได้เลยวะแซงเป็ด
Do it.
โห เมื่อกี้มันกำลังแกล้งเด็กเลย เราก็ไม่สามารถช่วยได้
Get to work.
ไม่สมจริงเลยนะครับแบบนี้ อ่า ถึงเป้าหมายเรียบร้อย จากนั้นไปไงต่อ ต่อครับ ต่อเรื่อยๆ ต่อเรื่อยๆ เรามีเลือดบ้างไหมในตัวเนี้ย ฮะ เห็นไม่มีเลือดเลย ตอนนี้ครับ Rupert Ferris Iron Work นะครับ เป็นบริษัทของศัตรูหัวหน้าศัตรูที่เราต้อง ฆ่า
Mister Ferris, sir.
มิสเตอร์เฟอริสเซอร์ อ่า นี่อย่าเพิ่งพูดครับ
Uh,
กำลังหา เส้นที่ตำอยู่แป๊บ
the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
นึง อ่าฮะ อ่าฮะ บ่นไปเรื่อย
Fine. But dock his wages.
แป๊บ กูกำลังหาเสี้ยนอยู่ อย่าเพิ่งมากวน
Yes, sir.
เดี๋ยวโดนไล่ออกนะครับแบบนี้อ๋อ เส้นต่ำเห็นเล็กๆนะครับ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าโดนจริงๆจังๆเนี่ย โอเค เราทำการ skip นะครับ ฉากพวกนี้นะ เพราะว่าดู ไปก็อ่านไม่ออก
Shall we arrive at a final price, Mister Ferris?
อยู่ดี อ่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีบไปฆ่าแล้วนะเฟอร์ริส ไม่รู้แปลมัวๆ ภาคมัว อุ้ยอุ้ยมันเล่นอะไรตรงเสาวะ เดี๋ยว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  เอออ่าใส่เงียบมันจะเจอเรายากขึ้น ตอนนี้ครับมันจะเจอเรายากขึ้น เจอป่าวะ เฮ้ย โอ้ต้องบวกแล้วแหละ ว่าจะหนีซะหน่อย อืมอืม อืมอืมอืม โอ้โอ้โห โอ้โห ฟัน ตัดผมให้เหรอ ตัดผมให้เหรอ เมื่อกี้ตัดผมให้เหรอ ไม่ได้บอกให้ตัดเลย เอากาดออก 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 อ่า ซัดไปครับ อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คง อัปเปอร์คัต ดึงหูอะไร โอ้โห clothesline เลยเมื่อกี้ อ่า แล้วก็ มาเก็บของเหมือนเดิม ได้มีดหนึ่งอัน แล้วก็ได้มีดอีกสองอัน เป็นไงต่อ โดดลงเลยไป โดดลงไปเลย เออ ไม่ตายหรอก อ่า ตอนนี้เราก็เดินไปอย่างโดดเด่นนะครับ ข้างล่างคืออะไรวะ ลงไปได้ปะ อุ้ยอุ้ยร้อนนะเนี่ย ร้อนไหมร้อนไหม อ่า ปีนขึ้นไปดิ อ้าว ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน กลัวไหม มันไม่กลัวเลยนะ เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้น ฮึบ ตัดอีก เอ้ย เผลอเหรอ เผลอแล้วหนูฮะ เล่นเกมไม่ดูข้างหลังเป็นไปได้ไง หุย อะไรมาช่วยเพื่อนเหรอ มาช่วยเพื่อนเหรอ งั้นก็นอนกับเพื่อนแล้วกัน นอนกับเพื่อนไป นอนกับเพื่อนไป อ่า เออ นี่ไปอยู่ด้วยกันเลย มานี่ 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 เก็บของ อ่า โดของนะครับ อ่าอ่าเมื่อกี้อยากอยู่กับเพื่อนใช่ไหม อยากช่วยกันนักใช่ไหม อ่าอ่าโอ้โห บรรจงเหลือเกิน พ่อพระเอก เฮ้ อันนี้ อุ้ย แอบก่อน แอบก่อน ไปแล้ว โดดแล้ว วู้ เนียนนับ เนียน ไปแล้ว ไปแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ วงเราเจอศัตรูเรียบร้อย เอาตัวนี้ก่อนเลยกัน นี่เผลอเหรอ โอ้ เป็นไงครับ กระซากไส้ติ่งออกมาเลยนะ ช็อตเมื่อกี้ เฮ้ ไปแล้วหนีแล้วเพ่นแล้วเพ่นแล้ว เป้าหมายของเรา เฮ้ย อ้าวว่าไงเฟอริส เฟอริส เป็นไง โอ้เฟอริสตายเร็วเหลือเกิน อ่า ตอนนี้ครับเราก็คิดว่าภารกิจสำเร็จเรียบร้อย เออ เออ
It is done.
มันจบแล้วเว้ย
What did you accomplish, boy?
เออ มึงคิดว่ามึงจบแล้วเหรอ
A bolt loosened in Starrick's machine.
ฮะ เออใครแปลออกก็แปลไปนะครับ
A large bolt,
จะทำการนั่งมึนนะครับ
but not enough.
แปลไม่ออก
Your Grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content.
หัวหน้าของมึงจะต้อง ตกลงมา ต้อง จะต้องร่วงลง
The mechanism we have built
มานะครับจากบัลลังก์
has been going strong for a hundred years and will run a thousand more.
พวกเราจะแข็งแกร่ง
It is the very city itself.
ไปอีก
We will take London from your hands.
ไปอีกเป็นพันๆปีนะครับ พวกเราจะเอาลอนดอนออกจาก
From Croydon?
ออกจากมือของพวก มึง
You lurk in the shadows like a coward. I doubt it.
พวกมึงอยู่แค่ในเงาเท่านั้นแหละ ไอออนประมาณนี้นะครับ ด่าพระเอก <laughs> เอ่อ ตอนนี้ทำการเอ่อ เอาเช็ดเลือดหน่อยนะครับ จะเอาไปตรวจเชื้อว่าผลเลือดติดโควิดแล้วเปล่าครับ เป็นบวกหรือลบนะครับ พอไปไปมาเป็นบวกนะครับ เป็น เอช ไอ วี <laughs> ไม่ใช่ โอเค คิดว่าเราฆ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะ อ่ะนะ อ่ะ ตอนนี้คือทำการเพ่นนะครับ Escape on train อ่ะ ขึ้นไปรถไฟ โอ้โอ้ซัดก่อน ซัดก่อน โอ้โอ้โห โอ้โห ฉากดึงหูนะแบบสุดยอดเลย อ่า ขอโดตังนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเงินไปขึ้น ซื้อตั๋วขึ้นรถไฟ โอ้โอ้ เป็นธรรมดาก็ได้พระเอก ธรรมดาก็ได้ครับ ธรรมดา ปุ๊บ ไปแล้ว เห็นแล้ว วิ่ง วิ่งรัวๆ วิ่งรัวๆ ไปแล้ว ไงต่ออ๋อขึ้นรถไฟเรียบร้อย กระโดด อ๋อขึ้นรถไฟเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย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 ยังไม่ได้ปามีดเลยเฮ้ยว่าไงหนูว่าไงว่าไงไอ้หนูว่าไงไอ้หนู เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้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 อุ้ยโอ้โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยอือหือนี่ล็อกกาดฮะตกนี้ตกรถไฟไปตกรถไฟไปตกรถไฟไป ตัวอีกตัวหนึ่งเอานี้ให้จบก่อนโอ้โอ้โหคอมโบโอ้โหโอ้โห ลงรถไฟหมดเลยนะครับ มีอีกเหรอเฮ้ยมีอีก มามาให้หมดมาให้หมดไอ้พวกนี้นะครับเมื่อกี้หัวหน้ารถไฟบอกมาแล้วว่าพวกนี้ไม่ได้จ่ายตังค่าตั๋วเราจะต้องเอ่อทำการจัดการให้เขานะครับเดี๋ยวเขาจะให้เราใช้รถไฟฟรีๆนะครับ โอ้ไอ้พวกนี้ชอบปลดกาด ชอบ ตั้งกาดเหรอตั้งกาดเหรออุ้ยจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยจะตายแล้วว่ะจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนดิเฮ้ยตั้งหลักก่อน ใช่ปะ โอ้โหโอ้โหเยอะนะเนี่ยเฮ้ยปืนปืนไม่เอาไม่เล่นปืนไม่ไหวปืนไม่ไหว ไอ้หนูปืนไม่ไหวปืนไม่ไหวปืนไม่ไหว มันต้องหลบบ้างไงเราเราบวกอย่างเดียวเลยไม่ได้หลบเลย เอ้าตายปะวะ อ่ะไม่ตายนี่ เอาแล้วครับไอ้พวกนี้มาเยอะนะครับพวกขึ้นตั๋วฟรีนะครับ มาเป็นขบวนเลย อ่ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตายเหรอเมื่อกี้ จริงปะเนี่ย จริงเหรอ อ๋อไม่ตายแสดงว่า เราน่าจะผ่านมา พอร์ตหนึ่งแล้ว อ๋อตอนนี้ทำการโดนสลับรางเรียบร้อยนะครับ <gasps> ไม่ พลาดนะครับอ่าทำการเบรกทำการเบรกหรือเปล่า อ๋อไม่เปลี่ยนราง ถือว่าไวอยู่มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยมนะครับ โอ้โอ้ no โอ้โหถึงกับทิ้งผู้โดยสารเลยเอาตัวรอดนะครับ ตอนนี้ประมาณว่า โอ้โหยังไงยังไงพระเอกทำไงครับ โดนเทนนี้ทันไหม โอ้โหผู้โดยสารก็ไปหมดเลยนะแบบนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วกว่ารถไฟอีกอะ โหดเกินโอ้โหเกือบตายนะ อื
Well,
ม
we seem to have made an unscheduled stop.
เออสงสัยต้องทำตารางการหยุดละมั้งแบบนี้นะครับอยู่ๆก็จะมาหยุดรถไฟเองอ่ากด S นะครับเพื่อปีนลง ปีนลงปีนลงเอาเอาเอาเส้นตำนิ้วอ๋อไม่ใช่ครับไม่ได้ลองเส้นตำนิ้วครับลองเพราะจะล่วงลงมานะแบบนี้ ไหนดูซิเป้าหมายของเราอยู่นู่นไปวิ่งมาเลยไป โดดไปดิ โอ้โหโอ้โหเกือบไม่ทันเมื่อกี้ ทันเปล่าวะเนี่ยนี่โดดดีหรือไม่ดีเนี่ย อ๋อยังดีอยู่ ตอนนี้บอกเลยว่าร้อน มากเป้าหมายเราอยู่ไหนเป้าหมายเราอยู่นู่น ไปเฮ้บโดดไป เออ ไม่ต้องกลัวหรอก เออ ไม่ตายหรอก นะ เป็นพระเอกไม่ตายง่ายๆหรอก เออ โดดลงสวยงาม ยังไงต่อ
Maybe next time I'll walk.
เขาบอก เออ คราวหน้าอาจจะต้องเดินแล้วแหละนะ ถ้าขึ้นรถไฟแล้วประมาณนี้ อ่า ตอนนี้ก็ผ่าน ด่านที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นนะว่าได้มา หนึ่งพัน ยูโรฮะ เก็บไปทีละสามเองนะ ได้มา หนึ่งพัน ยูโร แล้วก็ได้มา อี เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็กซ์ พี ทั้งหมด สองพัน เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เข็มขัดมา อ่า Initial Belt มานี้ก็ คิดว่าทีนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันต่อแล้วกัน เล่นทีละตอนแล้วกัน โอเค ก็ ถ้าเกิดชอบอยากให้เล่นเกมนี้ต่อก็บอกมาแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฮานาโหลกันด้วยนะครับ